สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
นี่ก็ป้าไทยบ้านนะคะ ก็จะ จุดธูปบอกปู่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนพูดนะคะ จุดธูป เรื่องอะไร เฮ้ย ว่าหรือว่าก่อน ตั้งอธิษฐานก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเลนะ ชยชยปาริขิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะมาโคอริยเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สกาเลนะชยชยปาริขิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะมาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สกาเลนะชยชยปาริขิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะมาโคอริยเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
ว่ายังไงนะคะ
พูดไปแล้วทีนี้ พูดไปที
ยัง
ยัง ถามมา
ค่ะวันนี้ก็เห็นป้าไทยบ้านมาไหว้ปู่นะคะ เนื่องในอะไรคะป้า
ป้าไทยบ้านก็จะกลับกรุงเทพ
โอ้จะลาแล้วเหรอ
มาขอพ ร <laughs> ขอพรเดินทางให้มัน
อ๋อ
ปลอดภัย
อ๋อค่ะ FC
ปลอดภัยแล้วก็ ตอนนี้ลูกสาวตกงานด้วย ก็ขอพรให้ลูกสาว
อ๋อ
ให้ได้งาน
อ๋อ อ๋อมาขอพรองค์ปู่
ใช่ขอพรหลวงปู่แล้วก็ตอนนี้หลานกำลังเดินสายเดินแข่ง เทควันโดเนาะ
อ๋อจ้ะ
แข่งคือว่าช่วงนี้ช่วงปิดเทอม มันจะเป็นฤดูแข่งเทควันโด
อ๋อ
แล้วก็ ขอให้ หลานแข่งก็ให้แบบ มีคะแนนดีทุกแมตช์กันนะนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อให้คะแนนดีแล้วก็ให้ชนะ
ใช่ ใช่
ให้ชนะ
ใช่
เนาะก็ให้ราบรื่นไปด้วยดีเนาะ
ก็ แบบลื่นไปด้วยดีแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวก็ป้าไทยบ้านก็จะเดินทางไปกำแพงเพชร
อ๋อ
ไปดูวัดที่ว่าลุงพล จะไปทอดกฐิน
อ๋อ
นั่นแหละ ก็ไป
จ้ะ
สองที่
ไปสองที่ไปกรุงเทพแล้วก็ ไปกำแพงเพชรแล้วก็กลับไปกรุงเทพอีก
กำแพงเพชร ใช่กำแพงเพชรไปถึงก็ได้กลับมาที่นี่
ถึงได้มาที่นี่อีก
เราก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วัน
ต้องไป หาหมอด้วย
ใช่หาหมอนิ้วล็อกด้วย
นิ้วล็อกด้วยค่ะก็ขอให้ป้าไทยบ้าน
ใช่ ลุงถามว่า กลับมาทันวันที่31ไหม
นั่นแหละ
<laughs> ทันไม่ได้ไปนานขนาดนั้น
ค่ะก็ขอให้ป้าไทยบ้านนะคะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอพรจากปู่ก็ขอให้องค์ปู่
ใช่ ใช่
ประทานพรให้
ใช่
ป้าไทยบ้านนะคะจงสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ใช่
นะคะเดินทางก็
ก็ เนาะ
ให้สวัสดิภาพเนาะนะคะขอได้ดี
คนอื่นเขาอยู่ไกลเขาก็ยังขอพรกันได้เนาะไอเราอยู่แค่นี้เราก็เลยขอพรให้ลูก
สำเร็จ ก็ขอให้ลูกสาวได้งานเร็วๆ
ใช่ ใช่
นะคะให้งานไวๆเนาะได้งานเร็วๆแล้วก็แบบ
งาน ได้งานเป็นหลักอ่ะ
ได้งานเป็นหลักเนาะ
เพราะว่างานนี้มันเป็นยังเป็นงานที่ว่า
ก็ขอให้ รับจ็อบเหรอ
รับจ็อบเอา
ค่ะก็ขอให้ได้งานเป็นหลักแหล่งที่ดีเนาะ
นั่นแหละ ใช่
นะคะก็
เราจะได้อยู่กับลุงด้วยสบายใจ
ใจก็หลานก็ขอให้ชนะทุกเม็ดนะคะป้าไทยบ้าน
นั่นแหละ ใช่ ใช่ก็ฝากไปดูคลิปป้าที่บ้านด้วยนะเทควันโดเนาะ
ก็ขอให้สำเร็จ ค่ะ ค่ะ
บุ๊กกับเบคนะเวมทินเคยเข้าไปดูเลยไม่ใช่เหรอ
พวกกับเบ ค่ะก็ขอให้ ป้าไทยบ้านนะคะกลับไปก็ ไปถ่ายคลิปให้เราดูหน่อยเด้อ
อย่าลืมอย่าลืมถ้ามันเด้งมาก็กดเข้าไปดูหน่อย
แล้วจะดูคลิป ใช่เด้งมาก็จะกดเข้าไปดู
ถ้ามันไม่เด้งก็แสดงว่ามันปิดการมองเห็น
<laughs>
อ่ะแค่นี้เนาะ
จะกดเข้าไปดู
เนี่ยค่ะ
จ้าอ่ะไป
อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิ
ก็
ยังไม่ถึงเลย
ขอให้นะคะ เพื่อนนะคะป้าไทยบ้านเดิน
ไม่เป็นไร
จะเดี๋ยวเราก็คุยไปไปถ่ายอีกที
ทางอย่างปลอดภัยนะคะเดี๋ยวเราก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะคะ ว่า
มาจากไหนเนาะขออนุญาตถ่ายนะคะ
FC มาค่ะ
โอ้นครพนม้
โอ
ไกลบ่มากนะ ไกลอยู่บ่
ไกลปานใดทางสีสงครามนี่
สีสงครามบ่
โอ้
สีสงครามปลาหลายแน่เนาะสีสงครามเนาะแม่น้ำสีสงครามเนาะ งาม งามบ่
<laughs> นี่ค่ะ FC ก็มานะคะ
งามบ่ งาม FC ก็ยืนยันว่างามค่ะพี่น้อง
FC ก็มา
สวยค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะ
หลายคนหลายท่านอยู่นะคะ เพื่อนก็มานะคะ
แต่ ละองค์นะคะ ก็บริวารเพิ่นนี่จะไม่เหมือนกันแต่ละวัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นประจำวัน
รู้อยู่วันอาทิตย์
ขออนุญาต
ต่อวันพุธเลยเนี่ยแต่ไม่รู้
นี่ล่ะ
องค์ไหนวันอาทิตย์
แต่มันก็ขนไม่เหมือนกันแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่แล้วนี่ก็เป็น
ค่ะก็แบบอย่างแต่วันนี้สงสัย
ทางขึ้นนะคะ
เห็นช่างอยู่เมื่อเช้านี่เห็นช่างแพรวแต่ว่าตอนกลางวันไม่เห็น ไปไหนเนาะ ขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ
ค่ะ FC ก็มากราบไหว้ขอพร
ใส่รองเท้าขึ้นไปได้ค่ะ
นะคะ มี FC มาแล้วค่ะ FC มาจากนครพนม
บรรยากาศนะคะภาพบรรยากาศยามแลงนะคะ
มาเป็นครอบครัวนะคะมา
ลุงป้าไม่อยู่เนาะนะคะ ก็มี FC นะคะ เพื่อนเดินทางมาจากนครพนมนะคะ
FC ก็มานี่
มา
ป้าท้ายบ้านก็
เที่ยวนะคะดู
มาจุดธูปขอพรนะคะป้าท้ายบ้านก็จะกลับกรุงเทพนะคะกลับไป
ปู่นะคะชม ปู่ ปู่ปาริจิตของเรานะคะ ที่โคกหนองนาจำปาดง
รักษานิ้วล็อกนะคะ
ก็
นิ้วป้าท้ายบ้านก็ล็อกเนาะ
บรรยากาศวันนี้นะคะไม่ร้อนนะคะ
ป้าท้ายบ้านก็เลยมากราบไหว้ขอพรนะคะแล้วก็จะไป
อากาศดีดีพี่น้องฝนก็ตก
ที่กำแพงเพชรนะคะ ที่ลุงจะไปทอดกฐินเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
ก็เลย มาไหว้ขอพรนะคะ จะเดินทาง
ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ตอนนะคะเย็นวันนี้นะคะป้าไทยบ้านก็อยู่ที่นี่มานานเนาะอยู่กับลุงป้ามาตั้งแต่อยู่กกอกนะคะเราก็เลย
กินนะคะ ซื้อสั่งซื้อนะคะในนามช่องย่าอา
อยากจะกลับไปบ้านบ้างเนาะ
ค่ะ
กลับไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะได้ยินป้าไทยบ้านก็บอกแล้วเนาะว่านะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
ลูกสาวก็ตกงานนะคะ ก็เลยอยากจะขอพรองค์ปู่นะคะ ให้ได้งานได้การทำ ก็องค์ปู่ก็คงจะประทานพรให้ป้าไทยบ้านนะคะเนาะว่าอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะเราก็รู้จักนะคะนิสัยใจคอก็มาเป็น
ไหว้หรือเปล่าคะ
เห็นยังไม่ได้8 นาทีวะ
แม่ครัวอยู่ที่นี่เนาะ
กำ
ก็ค่ะ
ลังบิ้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ